ทำยังไงดีถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่กำลัง โต้แย้ง โต้เถียงกันอยู่ และคุณก็อาจจะเผลอดำดิ่งอารมณ์ลงไปว่าสถานการณ์ตอนนี้มันกำลังไม่ดี มันกำลังเกิดเรื่องร้ายสำหรับฉันหรือสำหรับพวกคุณ ให้พลิกสถานการณ์อันที่คุณคิดว่าไม่ดีนั้นให้เป็นเรื่องดี เพราะเรื่องนี้กำลังเกิดกับครูเรนี่ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่กำลังมีการโต้เถียงกันอยู่ แล้วเราก็อยู่ในนั้นพอดี ครูเรนี่กับน้องเลขา ก็คุยกันแล้วครูบอกว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ดี หลังจากนี้จะเกิดเหตุการณ์ดีขึ้นแน่นอน น้องเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าครูทำอะไร แล้วปรากฏว่า หลังจากนั้น มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ดีตามที่เรากำหนดไว้เลย เพราะในทุกๆเหตุการณ์ยังไม่มีใครมากำหนดว่าเหตุการณ์นี้ดีหรือลบ มันยังเป็นกลางๆอยู่ เพียงแต่คุณไปบอกมันเอง ที่แล้วมาคุณไปบอกมันเองตลอดว่าอันเนี้ยลบ แต่ไม่เราพลิกสถานการณ์ว่าฉันกำหนดเองว่าอันเนี้ยมันดีสำหรับฉัน อันนี้มันดีสำหรับฉัน แล้วมันก็จะเป็นเรื่องดี ปรากฏว่าหลังจากนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น กลายเป็นว่ามีอีกเรื่องนึงแทรกเข้ามาทำให้เรื่องนั้นไม่ได้เป็นเหตุการณ์ลบตามอย่างที่เราคิดเลย เอาไปลองใช้นะคะ แล้วก็สามารถแชร์ข้อมูลไปถึงเพื่อนถึงคนที่คุณรักได้ แล้วเจอกันค่ะ